เหรียญหลวงพ่อคูณ นะครับ ข้างหลัง ตีปีพศเป็นสองห้าสามเก้าครับ จังหวัด อุดรธานี สองห้าสามเก้า ด้านบน พิมพ์ว่ามรดกโลกบ้านเชียงห้าร้อยปี ดูด้านหน้าอีกสักครั้ง คลิปนี้สักสองนาทีเศษๆก็ น่าจะ โอเค ด้านหน้าก็ไม่มี พิมพ์อะไรนอกจากรูปหลวงพ่อกับ ตัวหนังสือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธแค่นั้นนะครับ ตามที่เห็นเลย ขอบเหรียญเป็นยังไง โอเค